ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีเมถุนนะคะ หรือลัคนาราศีเมถุนก็ดูได้เช่นกัน ช่วงวันที่ 1 ถึง 15 กรกฎาคมนี้เป็นอย่างไรชาวราศีเมถุน หรือลัคนาราศีเมถุนนะคะ การเงินการงานความรักธุรกิจพวกเนี้ยนะคะ เป็นอย่างไรช่วงเดือน ต้นเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีมังกรนะคะ ช่วง นะคะ ชาวราศีมังกรนะหรือท่านใดที่อยู่ในลัคนาราศีมังกรนะคะก็ดูคลิปวิดีโอนี้ได้เช่นกันนะช่วงดวงชะตาวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กรกฎาคมนี้เป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรักชาวราศีมังกรหรือลัคนาราศีมังกรนะคะได้ไพ่9ดาบ นะคะได้ไพ่3ดาบ นะคะ ได้ไพ่ King โทษทีกัน3ไม้เท้า <laughs> Three of Wands นะคะแล้วก็ King of Knight of Pentacle อัศวินถือเหรียญนะชาวราศีมังกรนะคะชี้ไพ่เนี่ยมันเป็นการอะไรที่วิตกกังวลเครียดมากนะคะบางครั้งบางสิ่งบางอย่างมันยังไม่เกิดหรอกนะคะแต่วิตกกังวลเครียดมากคิดมากไปเอง ส่วนสามไม้เท้านะคะความสำเร็จสำเร็จแล้วแล้วก็จะสำเร็จอีกนะคะจะก้าวไปอีกขั้นนะคะ ส่วนเรื่องKnight of Pentacle อัศวินถือเหรียญเนี่ยคุณจะมีโอกาสที่ชีวิตช่วงต้นเดือนกรกฎาคมน่ะสถานการณ์เงินคุณดีมากสุขสบายร่ำรวยมั่นคงนะคะค่อนข้างดีมากๆการเงินนะคะ อ่ะ นะชาวราศีมังกรหากใครที่ เป็นกังวลในเรื่องหน้าที่การงานธุรกิจโปรเจกต์โครงการต่างๆนะคุณหวาดกลัวปัญหาอุปสรรคคุณกลัวว่าอะไรต่างๆมันจะเกิดซ้ำรอยในอดีตหรือเปล่า นะคะคุณต้องจัดการบริหารที่จิตใจคุณก่อนชาวราศีมังกรนะคะถ้าจิตใจคุณอยู่เนี่ยค่ะกัดกลุ่มคิดมากเป็นกังวลอยู่เนี่ยสิ่งดีๆต่างๆมันจะเข้ามายากคุณปล่อยพลังงานลบออกไปอ่ะมันก็จะไปแมทกับสิ่งลบๆถ้าเมื่อไหร่ชาวราศีมังกรปล่อยพลังงานชาวราศีเมถุนโทษทีนะคะชาวราศีเมถุนปล่อยพลังงานบวกๆออกไปสิ่งบวกๆมันจะเข้ามาในความคิดมันขึ้นอยู่กับจิตใจของคุณในช่วง ต้นเดือนกรกฎานะคะชาวราศีมังกรว่า คุณ จะ ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสเบิกบานสงบนิ่งเยือกเย็นหรือคุณจะวิตกกังวลทุกข์ร้อนดิ้นทุรนทุรายคุณต้องเลือกเองว่าคุณจะทำยังไงถ้าใครที่ชมคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่าใช่ฉันคิดมากเครียดวิตกกังวลคุณต้องฝึกนั่งสมาธิแผ่เมตตาบ่อยๆระหว่างที่คุณนั่งสมาธิคุณแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือใช้คำว่าให้กับทุกลูกทุกนามเลยนะคะไม่จำเป็นต้องขอแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรอย่างเดียวการแผ่เมตตาให้กับเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายท่านก็ได้รับผลตรงนั้นท่านก็จะหันกลับมาช่วยเหลือเรามากขึ้น เช่นกันเมื่อท่านได้รับบุญจากคุณท่านก็กลับมาช่วยเหลือหนุนนำท่านได้เช่นกันดวงชะตาของท่านได้เช่นกันนะคะอันเนี้ยคือใครที่อยู่ในแบบเข้าใจว่ามันปล่อยวางยากมันทำยากแต่ต้องฝึกนะคะบางคนทำธุรกิจอยู่คุณรู้สึกว่าจะรอดไม่รอดนะทำไมปัญหาอุปสรรคเยอะหรือรายได้เข้ามาน้อยหรือเกินทำไมมันเป็นอย่างนู้นอย่างนี้คุณต้องค่อยๆจัดการมองหาปัญหาแก้ไขปัญหาแต่ละจุดไปให้ได้คุณจะผ่านไปได้นะชาวราศีเมถุนคุณจะผ่านได้แต่ถ้าคุณผ่านถ้าคุณมีพลังงานลบๆออกไปเยอะนะคุณก็จะต้องใช้ช่วงระยะเวลาค่อนข้างยาวนานกว่าจะผ่านปัญหาอุปสรรคนั้นไปได้ แต่ถ้าคุณปล่อยพลังงานบวกๆออกไปคุณจะเจอปัญหาตรงนั้นน่ะ เรียกว่าอะไรระยะเวลามันจะไม่ยืดเยื้อนะมันจะไม่ยืดเยื้อคุณสังเกตดูชาวทุกท่านนะคะไม่จำเป็นต้องชาวราศีเมถุนทุกคนคนรอบข้างถ้าใครนะเจอปัญหาอุปสรรคแล้วเขายิ้มแย้มแจ่มใสร่าเริงยอมรับความจริงได้คุณสังเกตไหมชีวิตเขาจะดีขึ้นเร็วมาก ชีวิตเขาจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีเร็วมากแต่ถ้าใครที่แบบเจอปัญหาอุปสรรคแล้วโอ้คุณยิ่งเครียดวิตกกังวลยิ่งเป็นทุกข์ซึมเศร้าเป็นโรคซึมเศร้าดิ่งอะไรเงี้ยนะคุณสังเกตไหมพวกเนี้ยจะใช้เวลานานมากกว่าจะลุกขึ้นมาได้กว่าจะฟื้นตัวเองมาได้ ดังนั้นอ่ะคุณต้องรู้จักคำว่ายอมรับความจริงอะไรจะเกิดก็ต้องให้มันเกิดนะการทำบุญนั่งสมาทำบุญทำทานรักษาศีลห้าสวดมนต์นั่งสมาธิพวกเนี้ยสิ่งเหล่านี้นะคะบางครั้งมันไม่ได้ช่วยหรอกมันไม่ช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นแต่ มันทำให้คุณยอมรับความจริงได้แล้วคุณจะไม่เป็นทุกข์กับเรื่องนั้นมากจนเกินไปนะคุณสังเกตดูคนรอบข้างคุณก็เช่นกันใครก็ตามที่ยอมรับความจริงได้เร็วเขาจะไม่เป็นทุกข์นานแต่ใครที่ยอมรับความจริงไม่ได้เขาจะเป็นทุกข์นานมากๆต้องใช้เวลามากกว่าจะฟื้นตัวคุณต้องเลือกและก็ตัดสินใจเองชาวราศีเมถุนคุณจะเป็นทุกข์มากหรือจะปล่อยวางให้เร็ว <laughs> นะคะมันขึ้นอยู่กับคุณเหมือนกันคุณต้องเลือกเองนะคะชาวราศีเมถุนถ้าใครมีสติมีสมาธิเร็วคุณก็จะรู้ว่าคุณจะเลือกทางไหนที่ถูกต้องที่ควรนะคะ คุณอย่าไปคิดมากเกินไปอะไรมันจะเกิดก็ต้องเกิดแหละแค่นั้นแหละ อะไรจะเกิดก็เกิดเข้ามาอะไรจะเข้ามาก็เข้ามาถือว่าชดใช้กรรมให้มันหมดไปซะอะไรเงี้ยนะคะหลังจากนี้คุณชีวิตคุณจะได้เปิดโล่งสบายสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปกดดันว่าทำไมมันเกิดแต่กับเราทำไมมันเป็นแต่กับเราทำไมต้องอย่างงู้นอย่างนี้อย่าถามว่าทำไมทำไมอย่าตั้งคำถามทำไมเยอะในชีวิตถ้าคุณตั้งคำถามว่าทำไมทำไมคุณจะหาความสุขในการใช้ชีวิตไม่ได้นะคะชาวราศีเมถุนแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณบอกว่าช่างมันเถอะ <laughs> เมื่อไหร่ที่คุณพูดว่าช่างมันเถอะนั่นแหละคุณจะมีความสุขแล้วชีวิตคุณจะก้าวกระโดดไปในทิศทางที่เจริญรุ่งเรืองเร็ว นะคะเร็วด้วยนะคะชาวราศีเมถุนไม่ว่าเรื่องงานเรื่องธุรกิจโปรเจกต์โครงการใดๆก็ตามนะคะถ้ามันเกินที่จะเยียวยาหรือจัดการได้ทำได้แค่ยอมรับความจริงแล้วก็ปล่อยวางเริ่มต้นใหม่ลุกให้เร็วสู้ให้เร็วนะคะชาวราศีเมถุนชาวราศีเมถุนหากใครกำลังที่ คิดอยากจะขยับขยายกิจการหน้าที่การงานธุรกิจโปรเจกต์โครงการต่างๆช่วงเนี้ยเป็นช่วงจังหวะที่ดีทำได้เช่นกันนะแต่จิตใจคุณต้องพร้อมนะถ้าจิตใจคุณเป็นทุกข์คุณจะทำไม่ได้คุณต้องดูสภาพจิตใจตัวเองเป็นหลักด้วยถ้าคุณเครียดเศร้าหมอง กดดันกับเรื่องอื่นๆอยู่แล้วคุณจะมาขยับขยายธุรกิจโดยที่อารมณ์คุณยังปล่อยพลังงานลบๆไปอยู่เนี่ยยังไม่แนะนำให้ทำแต่ถ้าใครที่ปรับจูนพลังงานตัวเองได้แล้วเป็นพลังงานบวกได้คุณลุยให้เต็มที่กับเรื่องการทำธุรกิจโปรเจกต์โครงการต่างๆคุณให้เต็มที่แต่เรื่องลงทุนไม่ต้องรีบร้อนค่อยๆลงทุนไปนะคะดูสถานการณ์ไปถ้ามันเริ่มได้กำไรกลับมาค่อยขยับขยายเพิ่ม นะแม้แต่การทำงานเหมือนกันชาวราศีมังกรนะชาวราศีเมถุนทำงานไม่ว่างานราชการหรืองานเอกชนงานที่ได้รับมอบหมายมันจะสำเร็จแล้วรอบหนึ่งนะแล้วเขาจะมอบหมายงานที่ท้าทายมาอีกให้คุณได้ก้าวพิสูจน์ความรู้ความสามารถตัวเองให้สำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งการสำเร็จอีกขั้นหนึ่งผู้หลักผู้ใหญ่จะมองถึงเห็นผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายหัวหน้าเขาจะมองเห็นความรู้ความสามารถคุณเขามีโอกาสที่จะพิจารณาเลื่อนเงินเดือนปรับเงินเดือนเลื่อนตำแหน่งให้คุณด้วยนะคะในเรื่องหน้าที่การงานชาวราศีเมถุนส่วนเรื่องการเงิน การเงินนะคะถ้าอะไรที่มันสูญเสียไปไม่ต้องไป เรียกว่าอะไรคือมันเสียไปแล้วอ่ะมันเอาคืนไม่ได้แล้วถ้าคุณไปจมปักอยู่กับสิ่งที่มันสูญเสียไปนะคะคุณจะหาความสุขไม่ได้คุณต้องปล่อยวางนะเงินถ้าคุณมีพลังงานบวกๆนะชาวราศีเมถุนเงินมันจะเข้ามาเยอะเงินจะเข้ามาเยอะเนี่ยอัศวินถือเหรียญเนี่ยเงินมันถึงขั้นร่ำรวยนะถึงเงินจะเข้ามาเยอะแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณปล่อยพลังงานลบๆออกจากตัวคุณนะเงินจะเข้ามาน้อย ชาวราศีเมถุนคุณสังเกตดูชีวิตคุณหรือแม้แต่คนรอบข้างคุณก็เหมือนกันใครที่ปล่อยพลังงาน ลบๆออกไปนะชีวิตเขาเหมือนยิ่งตกต่ำยิ่งกดดันยิ่งโดนบีบยิ่งโดนอัดมากขึ้นแต่คนไหนที่แบบถึงจะเข้ามาน้อยมากขนาดไหนเขามีความสุขนะชีวิตเขาอะเงินเขาจะสุขสบายไปเรื่อยๆนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับจิตใจเราเป็นสำคัญด้วยนะคะ ลาภมันจะเกิดลาภต่างๆเนี่ยคุณต้องจิตใจสงบถ้าจิตใจคุณว้าวุ่นวุ่นวายสับสนลาภมันจะเข้ามาไม่ได้มันจะกลัว คุณสังเกตไหมสิ่งดีๆพลังงานดีๆถ้าคุณสับสนวุ่นวายจิตใจคุณว้าวุ่นจิตใจคุณไม่สงบอะไรเข้ามาก็กระเด็นกระดอนสะท้อนออกกลับไปหมดสิ่งดีๆแล้วมันก็จะดึงดูดแต่สิ่งไม่ดีนะคะการเงินมันขึ้นอยู่กับสภาพจิตใจคุณด้วยเช่นกันนะคะชาวราศีเมถุนถ้าจิตใจคุณร่าเริงแจ่มใสเบิกบานนะมันจะเข้ามาแบบ ทะลุเรียกว่าอะไรเข้ามาแบบหลั่งไหลเข้ามาเต็มที่แต่ถ้าคุณ เป็นทุกข์เครียดกดดันไม่มีความสุขมันจะเข้ามายากมันจะเบียดเข้ามายากมากนะคะตัดสินใจเองเลือกเองว่าจะปล่อยพลังงานลบหรือปล่อยพลังงานบวกออกจากตัวเองนะคะจะไปแมทกับสิ่งลบสิ่งบวกคุณต้องเลือกและก็ตัดสินใจด้วยตัวคุณเองนะคะชาวราศีเมถุนแต่ก็ให้ระวังเรื่องถูกหลอกถูกโกงด้วยนะคะเรื่องการเงินชาวราศีหรือแม้แต่การทำธุรกิจทำงานทำโปรเจกต์โครงการต่างๆก็เหมือนกันให้ระวังเรื่องการถูกหลอกถูกโกงถูกหักหลังนะคะแล้วแต่ว่าใครจะเจอมากน้อยขนาดไหนทำอะไรพยายามให้มันรอบคอบรัดกุมมากที่สุด ถ้ายิ่งต้องทำสัญญาเลยต้องเซ็นสัญญารับทราบกันทั้งสองฝ่ายมีพยานเซ็นรับทราบด้วยยิ่งดีนะคะแล้วก็การที่คุณจะไปวางเงินมัดจำซื้อของซื้ออะไรไว้โดยที่คุณไม่เห็นของเนี่ยยังไม่แนะนำโดยการไปวางเงินก้อนใหญ่ คุณสั่งสินค้าไป 100,000 บาทเขาขอเงินมัดจำ 50,000 คุณจะวางไหม คุณจะวางไหม นะคะถ้าคุณวางคุณมีโอกาสสูญเสียเงินก้อนนั้นหรือเงินก้อนนั้นกว่าจะได้คืนก็อาจจะยากนะถ้า100,000วางมัดจำ 10,000 20,000คุณโอเคไหมถ้าคุณสูญเสียเงินก้อนนี้ไปแล้วมันไม่ทำให้กระทบกระเทือนชีวิตคุณมากคุณวางได้ นะคะแต่ถ้าเขาให้วางเยอะๆนะคะอย่าเพิ่งวางอย่าเพิ่งวางนะคะ ใจเย็นๆหรือบางครั้งถ้าเขายิ่งแบบเจ้าไหนที่เขาบังคับให้คุณต้องจ่ายสัก 60-70% ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าเขาต้องเอาไปซื้อวัตถุดิบมาทำในการผลิตสินค้าให้กับคุณเนี่ยคุณอย่านะคะถ้าเขาเปิดโรงงานเขามีธุรกิจขนาดนั้นทำไมเขาต้อง มาเอาเงินจากคุณนะเขาก็แค่อาจจะให้คุณมัดจำไว้สัก 2-3 หมื่นเพื่อประกันว่าคุณจะเอาสินค้าจากเขาจริงแค่นั้นก็พอไม่จำเป็นต้อง 7-8 หมื่นอะไรเงี้ยนะคะคุณต้องคิดดีๆนะคะหรือแม้แต่บางครั้งการที่เขาจะแนะนำให้คุณไปลงทุนหรือชวนชักชวนคุณไปลงทุนอะไรที่มันง่ายๆอ่ะแล้วมันได้ผลตอบแทนง่ายๆคุณอย่าไว้ใจอย่าเชื่อใจเด็ดขาดมีโอกาสถูกหลอกถูกโกงถูกหักหลังนะคะบางคนก็เหมือนที่บอกอ่ะมาลงทุนอันนี้สิหุ้นตัวนี้สิเนี่ยเอาเงินไปวางทิ้งไว้แสนเนี่ยรอเก็บเกี่ยวผลกำไรอย่างเดียวแต่ละเดือนอะไรอย่างเงี้ย ง่ายไปไหม <laughs> ต้องคิดแล้วนะง่ายไปไหมมีโอกาสที่จะสูญเสียเงินแสนก้อนนั้นมากกว่าไหมนะคะคิดดีๆคิดดีๆนะคะชาวราศี เมถุนหรือแม้แต่บางครั้งเข้ามาเสนอขายของถูกๆให้อ่ะ นะอย่าเพิ่งตัดสินใจนะอย่าเพิ่งจ่ายรีบจ่ายเงินนะอย่าเพิ่งสั่งซื้อนะอย่าเพิ่งโอนเงินไปก่อนนะ นะคะเพราะว่าอาจจะถูกหลอกถูกโกงก็ได้ใจเย็นๆใจเย็นๆนะคะลองดูเจ้าอื่นบ้างนะคะบางครั้งของที่ถูกก็ไม่ได้ดีเสมอไปอ่ะมีโอกาสถูกหลอกถูกโกงด้วยเพราะว่าเขาเอาแบบราคามาเย้ายวนให้คุณรีบโอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะชาวราศีเมถุนก็มีโอกาสแต่บางคนก็อาจจะไม่ต้องนะคะแล้วแต่ นะคะเพราะว่าเขาเรียกอะไรบุญบารมีของแต่ละบุคคลอ่ะไม่เท่ากัน ดังนั้นใครจะโดนถูกหลอกมากน้อยหรือบางคนอาจจะไม่โดนก็ได้บางคนอาจจะไปเครียดกดดันแทนบางคนอาจจะถูกหลอกถูกโกงไปหรือบางคนโดน ถูกหลอกถูกโกงเรื่องการเงินไปก็ไม่สามารถพูดคุยกับ ครอบครัวได้ <laughs> กลัวเครียดอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยก็มีนะคะก็ต้องหาวิธีหาทางออกพูดกันดีๆเจรจากันดีๆนะอะไรผิดพลาดไปแล้วคนในครอบครัวเขาพร้อมให้อภัยเสมอถ้าคุณยอมรับความจริงยอมรับในความผิดพลาดนั้นแต่ถ้าคนในครอบครัวเขามาซ้ำเติมมาเหยียบย่ำคุณเพิ่มนะโดยเฉพาะคู่ชีวิตคุณนะอันนั้นนะไม่เหมาะ <laughs> ไม่เหมาะที่จะใช้ชีวิตไปด้วยกัน นะคะถ้ามันผิดพลาดแล้วเขาเข้าอกเข้าใจแล้วเขาก็เตือนตักเตือนคุณนะโอเคนั่นนะดีตักเตือนแล้วก็ระวังอย่าทำอะไรผีผามอีกอะไรอย่างเงี้ยดีแต่ถ้าเข้ามาเหยียบมาซ้ำเติมคุณต่อนั้นนะไม่ควรอยู่ด้วยกันหรอก <laughs> อยู่ด้วยกันได้ก็ไม่นานนะคะในเรื่องความรัก ก็เหมือนกันนะคะชาวราศี เมถุนนะคะความรัก คือคุณอย่าเอาความสุขตัวเองไปฝากไว้กับคนอื่นกับคู่ของคุณเด็ดขาดคุณจะเป็นทุกข์มาก คุณจะหวาดระแวงในความสัมพันธ์นะคะช่วงนี้ชาวราศีเมถุนช่วงต้นเดือนกรกฎาคมคุณจะหวาดระแวงในความสัมพันธ์ไม่ว่าคนที่เป็นแฟนหรือแต่งงานแล้วก็ตามบางครั้งคู่ของคุณเขาไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดหรอกแต่คุณก็จินตนาการไปเองก็มีกลัวเกินกว่าเหตุก็มี นะคะถ้าคุณไม่สบายใจเรื่องไหนคุณคุยคุณพูดกับเขาตรงๆเลยนะคะแล้วดูการกระทำว่าใช่นะคะใช้สติใช้สมาธินะอย่าใช้อารมณ์นะถ้าใช้อารมณ์นี้คือจะพังไปกันใหญ่นะคะแต่ถ้าพูดจากันดีๆถ้าเขาไม่มีอะไรจริงๆอ่ะเขาจะแสดงความรู้สึกความเรียกอะไรความชัดเจนให้คุณรู้สึกมั่นใจได้ด้วยตัวเองแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาคลุมเครือน่ะคุณจะรู้ด้วยตัวเองด้วยเหมือนกันด้วยสัญชาตญาณคุณเหมือนกันว่าเขาไม่ซื่อสัตย์ถ้าเขาไม่ซื่อสัตย์ก็ปล่อยเขาไปนะคะไม่ต้องไปรั้นไม่ต้องไปดันทุลัง สิ่งที่ชาวราศีหรือแม้แต่ตัวชาวราศีเมถุนเองเป็นฝ่ายผิดในความสัมพันธ์ถ้าคุณแบบว่าคุณที่มีคู่อยู่แล้วนะคะไอ้แฟนก็ไม่ทิ้งสามีภรรยาก็ไม่ทิ้งแต่ก็อยากได้อยากมีชู้อยากมีกิ๊กเนี่ยคุณไปไหนคุณทำอะไรคุณก็หวาดระแวงกลัวคนรู้กลัวคนเห็นกลัวไปฟ้องเมียไปฟ้องภรรยาฟ้องแฟนคุณอะไรเงี้ยคุณจะไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตนะถ้าคุณแบบ ไม่ซื่อสัตย์ในความสัมพันธ์ชาวราศีเมถุนนะคุณจะทำอะไรไปไหนอะไรกับใครเนี่ยคุณจะหวาดระแวงคุณไปกับสามีภรรยาคุณแทนที่มันถูกต้องคุณจะไม่ต้องระแวงแต่คุณกลับต้องระแวงว่ากิ๊กของคุณชู้ของคุณเขาจะมาเห็นไหมพอเห็นแล้วเขาจะคุณก็กลัวไปทุกที่คนของฝั่งนู้นเขาจะมาเห็นไหมคนของฝั่งนี้จะมาเห็นการกระทำคุณไหม นะถ้าคุณเป็นฝ่ายผิดนะคุณต้องรีบหาวิธีจัดการหรือหยุดในความสัมพันธ์ที่มันไม่ถูกต้องทันที นะคะถ้าคุณยังรักษาความสัมพันธ์แบบนั้นไปอ่ะนะคะคุณจะไม่มีความสุข ในการใช้ชีวิตเลยคุณสังเกตดูนะหรือแม้แต่คนรอบข้างคุณก็เหมือนกันคุณรู้ว่าเขามีสามีภรรยาอยู่แล้วแต่เขาก็ไปแอบมีมือที่สองมือที่สาม คุณเห็นไหมเขาเพลินๆเหมือนเขามีความสุขแต่เปล่าหรอกลึกๆอะโอ้เขาโคตรระแวงโคตรไม่มีความสุขกลัวฝั่งนู้นมาเห็นกลัวฝั่งนี้มาเห็นกลัวความลับจะแตกกลัวคนจะไม่เคารพนับถือศรัทธาเพราะว่าคุณไปทำมิดีมิร้ายไว้อะไรอย่างเงี้ยคุณสังเกตดูนะเขาจะดิ้นดิ้นโดยทำให้เราจับได้เองจับได้ด้วยสัญชาตญาณเลยว่าเฮ้ยคนนี้เขา เป็น คนนี้เขาทำอะไรไม่ถูกต้องแน่เลยเขาถึงมีพฤติกรรมแบบนี้นะถ้าตัวคุณเองเป็นฝ่ายผิดคุณต้องรีบหยุดในความสัมพันธ์นั้นให้เร็วนะคะชาวราศีเมถุน ในเรื่องความรักความสัมพันธ์แต่ถ้าคู่ของคุณเป็นฝ่ายผิดคุณก็ต้องคุยถ้าคุยแล้วเขาไม่ไปต่อก็ต้องปล่อยเขาไปตามยถากรรมเขานะถ้าอยู่จุดไหนที่มันไม่มีความสุขต้องรีบดึงตัวเองออกมาถอยตัวเองออกมานะคะอย่าไปดึงรั้งไว้นานการที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นทุกข์นานมันคือการชดใช้กรรมนะการดึงรั้งเจ้ากรรมนายเวรไว้กับคุณคุณจะรีบปล่อยไปหรือจะรีบจบ เจ็บนะเจ็บครั้งเดียวจะจบนาน <laughs> แต่จบจะสบายใจนะคะดีกว่า ลังไว้แล้วเขาไม่อยู่หรือไม่มีความสุขหรือบางครั้งคุณทะเลาะกับคู่ของคุณเพราะคุณไปมีกิ๊กมี มือที่สามอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไม่ดีไม่แนะนำนะหยุดชาวราศีเมถุนนะต้องรักษาศีลข้อ3ให้มั่นคง ในเรื่องความรักความสัมพันธ์มันถึงจะส่งเสริมเรื่องหน้าที่การงานธุรกิจคุณให้เจริญรุ่งเรืองแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณผิดศีลข้อ3ชาวราศีเมถุนนะคะมันจะส่งผลให้ชีวิตทางหน้าที่การงานคุณจากที่มันกำลังจะขึ้นมันจะหักมุมลง หักมุมลงเลือกเองนะว่าจะใช้ชีวิตแบบไหนอย่างไรในเรื่องความรักนะคะชาวราศีเมถุนนะชาวราศีเมถุนนะคะอย่าวิตกเครียดมากจนเกินไปมีสติมีสมาธิปล่อยวางแล้วก็มีความสุขลุยลุกให้เร็วนะคะ หมั่นทำบุญทำทานรักษาศีลห้าสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาพวกนี้นะคะถ้าคุณรู้สึกจิตใจคุณไม่สงบว้าวุ่นวุ่นวายนะคะคลิปนี้ขอให้ชาวราศีเมถุนทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ